ท่านประธานที่เคารพท่านดรวีรชัยสิริพานิช นายกสมาคมครูผู้ปกครอง โรงเรียนสตรีศึกษา กับผมนายสุวัฒน์อุทุมภารองผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีศึกษาในนามคณะครูบุคลากรโรงเรียนสตรีศึกษา ขอกราบขอบพระคุณท่านประธาน ที่ท่านกรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในการมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนโรงเรียนสตรีโรงเรียนสตรีศึกษาในครั้งนี้ จากการคัดกรองของงานแนะแนว ทำให้ทราบว่านักเรียนที่มีผลการเรียนดีเด่นนั้นและมีฐานะค่อนข้างจะยากจน มีอุปสรรคต่อการเรียน ในการศึกษาระดับสูงขึ้นไป ดังนั้นทางเรียนจึงได้ปรึกษาหารือ กับหลายๆฝ่ายมีมติให้ระดมทุน จากทุกภาคส่วนเพื่อการมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา โดยจัดหาทุนสนับสนุนการเรียนให้กับนักเรียนที่เรียนดี ในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยมีวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้ ข้อหนึ่ง เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนเรียนดีที่สำเร็จการศึกษาในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นของโรงเรียนสตรีศึกษาเข้าศึกษาต่อในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายของโรงเรียนมากยิ่งขึ้น ข้อสอง เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน ให้อยู่ในระดับดีถึงดีมาก หรือนักเรียนที่มาใหม่ ที่มีนักเรียนที่มีผลการเรียนดีเด่น ตั้งแต่ สามจุดห้าศูนย์ ขึ้นไปจำนวนมากขึ้น
สรรเสริญเป็นอย่างยิ่ง สำหรับนักเรียนที่ได้รับทุนการศึกษาทุกคน ขอให้ตระหนักว่าเงินที่ได้รับจากท่านเจ้าของทุน ที่เปี่ยมด้วยความเมตตา ความดีอันมากด้วยกุศลเจตนาอันสูงส่งของทุกๆท่านที่มอบให้นักเรียนในวันนี้ ขอให้นักเรียนทุกคนแสดงความกตัญญูกตเวทิตาถึงทุกท่านโดยการขยันประหยัด มีวินัยใฝ่รู้ใฝ่เรียน
ได้แก่ นางสาวอลิชานิติพจน์ ชั้นม สี่ทับหนึ่ง เกรดเฉลี่ย สามจุดแปดเก้า นางสาวสิริธิดาคำผาย สี่ทับหนึ่ง เกรดเฉลี่ย สามจุดห้าหก นางสาวปริยาเอี่ยมภูงา สี่ทับหนึ่ง เกรดเฉลี่ย สามจุดหกห้า นางสาวสุวนันท์แดงวิบูลย์ สี่ทับหนึ่ง เกรดเฉลี่ย สามจุดหกสี่ นางสาวสมิตาคนรู้ สี่ทับหนึ่ง เกรดเฉลี่ย สามจุดเจ็ดห้า นางสาวปณิษฐาชัยหนิต สี่ทับหนึ่ง เกรดเฉลี่ย สามจุดเจ็ดศูนย์ นางสาวบุญญาพรศรีบุตรดี สี่ทับหนึ่ง เกรดเฉลี่ยเกรดเฉลี่ย สามจุดแปดสอง นางสาวสศิมณีนินสง สี่ทับหนึ่ง เกรดเฉลี่ย สามจุดหกหก นางสาวปรางทิพย์แสงกุล สี่ทับหนึ่ง เกรดเฉลี่ย สามจุดหกเก้า นางสาวพิชาพรจันโชติกุล สี่ทับหนึ่ง เกรดเฉลี่ย สามจุดหกห้า นางสาวสิริอาภา ชิ้นเข็มจารี สี่ทับหนึ่ง สามจุดเจ็ดสาม และนางสาวธมนวันชาลีงาม สี่ทับหนึ่ง เกรดเฉลี่ย สามจุดแปดสอง ค่ะ ค่ะนักเรียนนั่งหันหน้ากลับออกมาเพื่อบันทึกภาพนะคะ สามจุดหกสี่ นางสาวชนทิชาดาราก้านตรง สี่ทับห้า เกรดเฉลี่ย สามจุดเจ็ดเจ็ด นางสาวปริสตาทิพนัท สี่ทับห้า เกรดเฉลี่ย สามจุดแปดศูนย์ นางสาวปรียาดาพันแน่น สี่ทับห้า เกรดเฉลี่ย สามจุดแปดห้า นางสาวปวรรัตน์เทพชมพู สี่ทับห้า เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าแปด นางสาวพัชริยาอินพันธ์ สี่ทับห้า เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าศูนย์ นางสาวสุดารัตน์นามไพร สี่ทับห้า เกรดเฉลี่ย สามจุดแปดห้า และนางสาวสุมินตราสีทอง
สามจุดเจ็ดห้า นางสาวนันทินีโพลประหลัด สี่ทับห้า เกรดเฉลี่ย สามจุดห้าเจ็ด นางสาวปานิสาพลาพรหม สี่ทับห้า เกรดเฉลี่ย สามจุดเจ็ดหนึ่ง นางสาวพัชรินทร์บัวระขัน สี่ทับห้า เกรดเฉลี่ย สามจุดเจ็ดหนึ่ง นางสาวภัตราพรตินนุกูล สี่ทับห้า เกรดเฉลี่ย สามจุดเจ็ดสาม นางสาวพัทรินใจลาด สี่ทับห้า เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าสาม นางสาววาริสาเดชไพถลา สี่ทับห้า เกรดเฉลี่ย สามจุดแปดหนึ่ง นางสาวนิธิมินเชื้อกุล สี่ทับห้า เกรดเฉลี่ย สามจุดหกห้า นางสาวสุภาพรยอดสง่า สี่ทับห้า เกรดเฉลี่ย สามจุดเจ็ดแปด นางสาวอัญชนาอรกุล สี่ทับห้า เกรดเฉลี่ย สามจุดห้าห้า นางสาวเจนจิรามานดี สี่ทับห้า เกรดเฉลี่ย สามจุดห้าแปด ค่ะ เรียนเชิญค่ะ กราบขอบพระคุณท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในชุดที่ห้าค่ะ นางสาวชวันลักษณ์สิริเวช สี่ทับห้า เกรดเฉลี่ย สามจุดแปดสี่ นางสาวณัฐพรศรีขัดเขา สี่ทับห้า เกรดเฉลี่ย สามจุดเจ็ดหนึ่ง นางสาวสิริพัฒน์สอนบรรลือ สี่ทับห้า เกรดเฉลี่ย สามจุดเจ็ดสี่ นางสาวสุกัญญาสุมาศ สี่ทับห้า เกรดเฉลี่ย สามจุดหกสาม นางสาวสุกัญญาคำหอม สี่ทับห้า เกรดเฉลี่ย สามจุดห้าแปด นางสาวสุภัสราพิมพา สี่ทับห้า เกรดเฉลี่ย สามจุดหกแปด นางสาวกุลธิดาประจำรัฐ สี่ทับห้า เกรดเฉลี่ย สามจุดเจ็ดศูนย์ นางสาวกุสุมาสิมพลี สี่ทับห้า เกรดเฉลี่ย สามจุดเจ็ดหก นางสาวชลดาจันทคัต สี่ทับห้า เกรดเฉลี่ย สามจุดแปดเก้า นางสาววรางคณาศรีรับขวา สี่ทับห้า เกรดเฉลี่ย สามจุดหกหก นางสาวกัญญรัตน์จันทสูร สี่ทับห้า เกรดเฉลี่ย สามจุดห้าหก และนางสาวสุภาวรรณมโนศรี สี่ทับห้า เกรดเฉลี่ย สามจุดหกสอง ค่ะ เรียนเชิญค่ะ ขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในชุดต่อไปนะคะเป็นชุดที่หกค่ะ นางสาวประภาพรจันวิเศษ สี่ทับห้า เกรดเฉลี่ย สามจุดห้าเจ็ด นางสาวนุชนาสิทธิศาสตร์ สี่ทับห้า เกรดเฉลี่ย สามจุดห้าศูนย์ นางสาวพิมมริสาโกตา สี่ทับห้า เกรดเฉลี่ย สามจุดเจ็ดสาม นางสาวธันวรัตน์หามวง สี่ทับเจ็ด เกรดเฉลี่ย สามจุดเจ็ดเจ็ด นางสาวธันวรัตน์หามวง สี่ทับเจ็ด สามจุดเจ็ดเจ็ด นางสาวปวีณาเมาะราศี สี่ทับเจ็ด สามจุดห้าห้า นางสาวอนุตรี มาลาล้ำ สี่ทับสิบ สามจุดเจ็ดสาม นางสาวพัชรพร พัฒนกุลเกียรติ สี่ทับสิบเอ็ด สามจุดห้าหนึ่ง นางสาวอภิญญาแสงกุล สี่ทับสิบเอ็ด สามจุดหกหก นางสาวปาริชัดสุลักษณ์อนวัฒน์ สี่ทับสิบเอ็ด เกรดเฉลี่ย สามจุดห้าหก นางสาวณัชชาเชษสิงห์ สี่ทับสิบเอ็ด เกรดเฉลี่ย สามจุดเจ็ดศูนย์ นางสาวชนฤทัยทวินันท์ สี่ทับหก เกรดเฉลี่ย สามจุดห้าเก้ เรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญท่านได้มอบต่อในชุดที่เจ็ดต่อเลยนะคะ ชุดที่เจ็ดค่ะ นางสาวณัฐธิดา พรหมจ้อย ห้าทับหนึ่ง เกรดเฉลี่ย สามจุดเจ็ดหก นางสาวสิริลักษณ์ คึมกระโทก ห้าทับหนึ่ง เกรดเฉลี่ย สามจุดแปดห้า นางสาวอรุณีจิตวิขาม ห้าทับหนึ่ง เกรดเฉลี่ย สามจุดห้าเก้า นางสาวอัชราวรรณสกุนิน ห้าทับหนึ่ง เกรดเฉลี่ย สามจุดห้าหก นางสาวอุบลรัตน์แสนสามารถ ห้าทับหนึ่ง เกรดเฉลี่ย สามจุดห้าหนึ่ง นางสาววรรณิสาจุมพลน้อย ห้าทับหนึ่ง
ขอกราบขอบพระคุณ ท่านอาจารย์ชัยสิทธิ์ธนศรีลังกูล ท่านอาจารย์จารุวรรณอุทุมภา ท่านอาจารย์มาลี คุณครู ทองดำอาวร คุณครูประภาวรินทร์เลิศพันธ์ คุณครูสุพจน์จตุโพ คุณครูรมณีจันเจริญ และคุณครูสมศักดิ์
นางสาวรัชดาพร สินธรรม สามจุดห้าหก นางสาวชนิการ ธนศรีลังกูล สามจุดเจ็ดเก้า นางสาวพิชชาวี ถนัดค้า สามจุด รายชื่อนักเรียนที่รับทุนชุดที่เก้า นางสาวพัชมนแสนสุด สามจุดเก้าสอง นางสาวสุพิศราสมทรัพย์ สามจุดเก้าแปด นางสาวอภิญญาชัยศรีริน สามจุดแปดสาม นางสาวพรพัฒน์ศรีหงส์ สามจุดเจ็ดเก้า นางสาวศิลป
ขอขอบพระคุณ คุณครูประภาวลินเลิศพันธ์ คุณครูสุพจน์จตุโพ คุณครูลมณีจันเจริญ คุณครูสมศักดิ์ปานเพชร คุณครูนวรัตน์เฉลิมแสนค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
ชุดที่สิบสอง นายทศพรดาแก้ว สามจุดห้าสี่ นายบัญชาขนทา สามจุดห้าเก้า ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในชุดที่สิบสามค่ะ นางสาวเมธาพรอินทชัย นางสาวปณิสาฟองย้อย สามจุดเจ็ดสาม นางสาวภาคินีมูลมณี สามจุดเจ็ดเก้า นางสาวศิวพรศรีพิ
ขอขอบพระคุณ ท่านอาจารย์จารุวรรณอุทุมพา อาจารย์มาลีงามสนิท อาจารย์อัญชลีเรืองศรี อาจารย์
นางสาวศิวพรสุวรรณ นางสาวกนกวรรณอุบลบาน นางสาวดาวนภาบุญสิน นางสาวสุพรรณภาแก่นพิมพ์ นางสาวพรชิตาบุญพันธ์ นางสาวสาวิถีภูริตา นางสาวเกษรินอุทุมพร นางสาวสุดาสุดาทิพย์สาชัยยัน และนางสาวบันทิตาประเสริฐสังขอเรียนเชิญค่ะ ในชุดที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ เยาวภานามศักดิ์ นางสาววราพร ปรีเทพ เด็กหญิงอาภรณ์พันธ์คำวิชา และนางสาวเจนจิราจุนมานะ ในชุดที่ ยี่สิบห้า ค่ะ เด็กหญิงพจมาน หอระพริ้ง เด็กหญิงพัชรพร สาวราพรแน่นอุดร เด็กหญิงแจ่มจันทร์เพ็งวิภาส เด็กหญิงจารุวรรณกุลมา เด็กหญิงประภัสสรเนื่องภักดี และเด็กหญิงภัทรศยากลิ่นบุภา ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
เงิน สองพันห้าร้อย บาท ซึ่งเป็นทุนของคุณครูวรภาพลเวียงคำค่ะ ในนามของสมาคมในนามของโรงเรียนนะคะ ขอขอบพระคุณในความกรุณาในความเมตตาแก่นักเรียนในครั้งนี้ค่ะ ขอกราบขอบพระคุณท่านประธานและคณะทุกๆท่านนะคะ ขอกราบขอบพระคุณท่านค่ะ
ดิฉันนางสาวเพชรรัตน์ รัตนบุตรา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหนึ่ง เป็นตัวแทนของโครงการนักเรียนทุนเรียนดีเพชรสตรีศึกษา และทุนจากสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนสตรีศึกษา พวกเราขอขอบพระคุณท่านผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน ที่ได้เสียสละทรัพย์อันมีค่ายิ่ง เพื่อเป็นทุนการศึกษาให้กับพวกเรา การรับทุนการศึกษาในครั้งนี้จะทำให้พวกเราได้มีแรงผลักดันและมีแรงใจที่จะสานฝันของพวกเราไปสู่ความสำเร็จ พวกเราขอสัญญาว่าจะนำทุนที่ได้ในครั้งนี้ไปใช้ให้ก่อเกิดประโยชน์สูงสุด และพวกเราจะตั้งใจเรียนพัฒนาตนเองควบคู่ไปกับคุณธรรมและจริยธรรม ขอเชิญนักเรียนทุกคนกล่าวคำขอบคุณอย่างพร้อมเพรียงกัน ขอบคุณค่ะ
ในโอกาสนี้นะคะเพื่อเป็นการ
โรงเรียนเรายังต้องการ ทุนที่จะให้แก่ลูกๆของเรา ซึ่งมีรวมอยู่ สี่พัน คน ในวันนี้ นักเรียนส่วนหนึ่งก็เป็นนักเรียนที่ เรียนเก่งมีความสามารถมีผลการเรียนตามระดับ ที่โรงเรียนตั้งเกณฑ์เอาไว้ ส่วนหนึ่งก็เป็น นักเรียนที่มีจิตอาสา ทั้งสองกลุ่มครูหวังว่า นักเรียนจะเป็นคนดี สิ่งที่โรงเรียนต้องการคือต้องการให้นักเรียนเป็นคนดี ให้นักเรียน มีความประพฤติดีเป็นที่รักของครูบาอาจารย์เป็นที่รักของพ่อแม่ในการข้างหน้าโรงเรียนต้องการให้ ลูกๆทุกคนเติบโตเป็นที่พึ่งของพ่อแม่เป็นที่พึ่งของ ชุมชนขณะเดียวกันก็ต้องการให้ทุกคนเป็นพลเมืองดีของชาติ ก็หวังว่านักเรียนจะใช้ทุนที่ทางผู้ใหญ่ใจดีที่มอบให้ในวันนี้ ให้เป็นประโยชน์ต่อการศึกษาของตัวเอง ในโอกาสนี้ขอกราบขอบคุณทุกท่าน ขอขอบใจนักเรียนทุกคนขอบคุณครับ